เอาก็สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ โปรเจกต์เจ้าฟีโน่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ ลุยแปลงถังนะครับ อันนี้ก็กำลังวางแผนการเชื่อมอยู่ แต่ว่านี้ก็วางแผนเสร็จแล้วครับว่าจะใส่ตรงไหนยังไงนะครับ อันนี้เป็นฝาถังเดี๋ยวเจียเก็บงานก่อนครับ นี่ ตัดมาจากนี่นะ นี่ครับ อยู่ยังไงวะเมื่อกี้ อยู่นี้ ก็ นี่ครับ วับพอดีเลยครับ แล้วก็ตรงนี้จะใส่เป็นปั๊มติ๊กนะครับปั๊มติ๊ก ปั๊มติ๊กเราใช้ปั๊มติ๊กในถังนะครับ นี่ วับพอดีเลยครับนี่ แทบจะ คือ ง่ายๆเลยนะแล้วก็เชื่อมปั๊บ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 ขัด ขัดสีก่อนแล้วก็เชื่อมปั๊บปั๊บปั๊บอันนี้ก็จะตีให้มันเข้ารูปครับ ตีให้มันเข้ารูปเข้ารูปปุ๊บแล้วก็เชื่อมนะครับ เดี๋ยวตัดแต่งให้มันสวยๆหน่อยอันนี้ยังไม่สวย นะครับแล้วก็เชื่อม <coughs> พอดีเลยครับนี่ ถังก็จะอยู่ประมาณทรงนี้นะเดี๋ยวใส่กับ ใส่กับโครงให้ดูนะครับ นี่ถังก็จะอยู่ประมาณทรงนี้นะครับ ผมวางแผนไว้แล้วแหละว่ามันน่าจะไม่ติดไม่ติดเบาะนะครับ สิ่งที่กลัวที่สุดก็คือติดเบาะแต่น่าจะไม่ติดนะครับเพราะว่าผม ผมคิดไว้แล้วนะครับเพราะว่าตอนแรกฝาถังมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ฝาถังมันก็นูนอยู่นะ เนี่ยพอเราย้ายมาตรงนี้มันก็ ไอตัวนี้มันก็น่าจะไม่ติดนะครับ ทีนี้ถ้าปั๊มติ๊กเราใส่ไปแล้วมันติดเบาะนะครับนี่เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ อันนี้เป็นโครงเบาะ ซึ่ง เราย้ายปั๊มย้ายฝาถัง มาไว้ตรงนี้ซึ่งไม่น่าจะชนอยู่แล้วนะครับ ฝาถังก็จะมาอยู่ตรงนี้ส่วนตรงนี้มันปั๊มติ๊กปั๊มติ๊กแล้วก็นี่ผมจะทำการ ปาดโครงนะครับ ตามจริงอ่ะถ้าเราใส่ใส่แนวอย่างเงี้ย มันได้นะแต่มันยากครับมันต้องใช้เป็นพวกเชื่อมทองลงทองเหลืองนะครับถึงจะง่ายนะครับ ซึ่งผมก็ใส่ตรงนี้แล้วผมคิดว่าผมจะปาดโครงครับนี่ ปาดโครงเบาะเอานะครับน่าจะได้นะ นี่ครับ ปั๊มติ๊กก็จะอยู่ทรงนี้ ก็ <coughs> เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง ใส่ยากนิดนึงนะครับเพราะว่า มัน นี่ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ติดอะไรวะ ติดสายไฟ นี่เราจะอยู่ทรงประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ทรงก็ผมว่าไม่ค่อยสวยนะแต่ว่า เราเน้นใช้งานนะครับตอนแรกฝาถังมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมล่ะ มันก็นูนอยู่แต่มันนูนไม่เท่าปั๊มติ๊กหรอกซึ่งติดเบาะแน่นอนเดี๋ยวค่อยปาดโครงเบาะเอาครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันหักนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำขาขา ให้มันค้ำไว้ค้ำเบาะนะครับเพื่อไม่ให้ปั๊มติ๊กหักนะครับ นี่ครับทรง ประมาณนี้นะครับ ก็จะใส่ตัวเดียวกันครับตัวนี้ใส่แล้วก็ปาดเบาะเอา อ่ะก็ง่ายๆครับไม่ยาก ตอนนี้กำลังเทสเชื่อมอยู่นะครับ ทะลุไหม
ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหม แต่ถังฟีโน่มันจะอันนี้กว่าเนาะแต่มันไม่เราไม่ได้เชื่อมอย่างนี้ดิ
ฮะ เทสดูเฉย
เราเชื่อมบนเลย อันนี้เทสดูก่อนนะครับ เออได้อยู่ เออได้อยู่ได้อยู่ คืออยู่
รวมไว้ให้มัน
เอาเลยไหมล่ะ ฮะ
รวมนี่ก่อน
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวขัดสีถังก่อน ลวดมันไม่ดีนี่ลวดไปไหนเปียกน้ำนี่
รู้แล้ว
ทะลุไหม
รู้
<laughs> ห้ามจี้นาน ถ้าได้ ซี โอ ทู ง่ายแล้วนี่ ต้องใจเย็นๆอ่ะเหี้ย ไม่งั้น <laughs> ไม่งั้นทะลุครับ
คือ
คือไหม โอ้ได้อยู่ไหมแต่เราเชื่อมมานี้เราไม่ได้เชื่อมให้มันติดอย่างนี้เราเชื่อมข้างบนเลย ไอ้เหล็กตัวข้างบนอ่ะทะลุไม่เป็นไรแต่ขอถังล่างเนี่ยทะลุแค่นั้นแหละ นี่ครับ เราก็จะเชื่อมตัวบนเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เอาเสร็จเรียบร้อยครับถังเรา เอาพลาสติกไปลองด้วย นี่ครับ ได้ไหม
รูที่ดัง
นี่ต้องอุดรูนี่อีกนี่ รูน้ำมันมันอ่ะ เออ ได้อยู่ แต่ต้องตัดต้องตัด นิดเดียวติดนิดเดียว ต้องตัดนิดนึง ต้องตัดโครง โอ้บอกเองขันเองขันนี่ดูก่อนเอา จะได้แบบมั่นใจเลย เนี่ยขันแค่สองตัวนี้ก็พอตัวเดียวก็ได้ ขันดูก่อนจะได้มั่นใจเลยว่าเบาะมันไม่เคลื่อน ข้างหน้าเลยเลย อย่างละตัว เอาข้างหน้าด้วยตัวหนึ่ง
มีแล้ว
ไม่เบาะมันจะได้ไม่เคลื่อนนะ รอยเชื่อมอาจจะไม่สวยนะครับแต่ว่าใช้งานได้จริง เดี๋ยวเราเอาซีเมนต์มาปะอีกรอบนะครับซีเมนต์เหล็กปะผุ ถังน้ำมันก็ เอาในนอตถังน้ำมันใส่ก่อนสักตัวสองตัว ตามจริงถังนี้มีขายนะแบบมีเนียมแต่ว่าตั้งสองพันกว่าบาทเลยนะครับ ถัง
นี่มั้ย
อีกตัวหนึ่งก็ได้มั้ง เพื่อความแน่น แม่นยำ เข้าไหมนี่ ถังมันตรงไหมล่ะ เอา เวลาเติมน้ำมันก็ วับ นี่ก็ นี่ เอาใส่บัมติ๊กดู
แต่จริง
อ๋อ มีการใส่บัมติ๊กก็เป็น นี่ครับ วับ อันนั้นมาที่ล็อกมันอ่ะ นี่ <laughs> นี่สายน้ำมันแล้วก็ยิงเข้าอยู่บล็อกเลย เข้าเรือนพอดีนะครับ อ๋อ คิดอะไร สงสัยเหล็กมันห้อยตัวมั้งตอนเราเชื่อมอะเหล็กมัน อันนี้ตัวมันบิดอะ
มันทุกข์เลยนะ
ไม่ใช่ขี้เชื่อมมันโดนเสาแล้วนี่ เดี๋ยวทำเป็นเอาเหล็กรูมาทำเป็นที่กันที่กันตัวนี้หักนะครับ แจ๋วเลย ตรงเนี้ยอยู่อยู่นี่ แต่ <laughs> ตรงฝาไปลุ้นเอา <laughs> ไปลุ้นเอาข้างหน้า เออ มึง แจ่มเลย มันปิดดูดิ
พี่
นิดเดียวฮะ
พี่ปาดตรงนั้นพอดีเลย
เออก็ปาดนิดเดียว เนี่ยมันค้ำนิดหนึ่งเอง ลองปาดดูไหมล่ะ เผื่ออนาคตก็แปลงหัวฉีดอีกแล้วครับนี่ <laughs> เอาเครื่องปาดมา คัตเตอร์ ได้ไหม เนี่ยปาดตัวนี้เรา คำนวณไว้แล้ว <laughs> ลองมือเด้อ เครื่องไม่ดีกว่านี้ นิดเดียวเอง ดูครับ นี่ ใช้งานได้
เอาได้ปะ
เป็นเป็นเจียก็ได้มั้งเฮ้ย บอสก็ได้
อืมต่อสายอีก
เอามาดูครับ ว่า นี่ครับ นี่ ปาดตัวนี้ออกครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะห่างเยอะไหมนะครับ เอานั่งดูดิ ไม่หักหรอก น่าจะห่างเยอะ นั่งเลย เลยเลย เดี๋ยวดูก่อน นี่ห่างเยอะครับ เห็นไหม ห่างเยอะ ไหนลองขยมนิดหนึ่งดิ โอ้สุดแล้ว ชนยูบ็อกแล้ว ห่างเยอะครับ เอาให้นั่งสองก็ไม่ชนนะ ไม่ชน มันค้ำน็อตนิดนึงไม่เป็นไรให้มันค้ำน็อตแหละดีแล้วดีกว่ามาค้ำไอ้ตัวนี้ ดีกว่ามาค้ำไอ้ตัวสายน้ำมันครับ เอา เป็นอันว่าเสร็จครับปั๊มติ๊ก <laughs> ง่ายๆเลยครับนี่แต่เราต้องปาดตัวนี้นะ เนี่ยแต่นิดนึงไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวทำสวยๆนี่ผมทำดูเฉยๆครับรถผมไม่เป็นไร นี่อันนี้ไม่ใช่สายสายนี้นะ เอามาทดลองเฉยๆครับเดี๋ยวเราจะใส่สายยิงตรงเข้าตรงนี้เลยครับนี่ หรือว่าถ้าอยากใส่ของก็อาจจะอ้อม อ้อมอยู่บล็อกมาเข้าเรือนนะครับ เอาก็ประมาณนี้ครับ ก็ รั่วไม่รั่วก็ค่อยว่ากันนะครับแต่ว่ามันมันได้แล้วนะครับมันคือมันทรงอะไรได้หมดแล้วเดี๋ยวรั่วไม่รั่วเราค่อยปะเอา เอาซีเมนต์เหล็กปะเอาได้อยู่ครับแล้วก็ทำสีนะครับ ก็ เป็นว่าเสร็จครับสำหรับ ถังฟีโน่ใส่ปั๊มติ๊กนะครับ ถังฟีโน่แปลงใส่ปั๊มติ๊ก ปกติเขาจะใส่กันตรงนี้นะ แต่ว่าผมใส่ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้มันยากครับ มันยากเชื่อมยากด้วย แล้วไม่มีที่เชื่อมถังน้ำมันโดยเฉพาะนะครับ ก็เลย ตรงนี้มันหนาด้วยครับ ก็เลย เชื่อมง่ายกว่า ก็เลยใส่ตรงนี้ครับ ก็พอดีครับ ปิดให้ดูอีกรอบ นี่ดูครับ วับ นี่ เห็นไหม วับ พอดีเลย แนวทาง สำหรับใครที่จะแปลงนะครับ ไม่มีหักครับ โอ เค อยู่ดี โอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวรอชมต่อไป เครื่องเสร็จแล้ว ระบบน้ำมันก็เสร็จแล้วนะครับ เหลือท่อ แล้วก็ทางเดินอากาศนะครับ อ่ะ รอติดตามกัน อี พี ต่อไปครับ โอเคครับ